此书不堪，刻不满相思过往。
คงไม่ได้ชอบข้านะ
ข้าเนี่ยนะชอบเจ้าชอบกับผีเลย
มาก็ดีแล้ว ข้ากำลังจะไปหาท่านพอดี
หาข้า
เฮ้ย ท่านเนี่ยนะ
มีอะไรเหรอ
แค่คืนเดียวก็ปิดปากบัณฑิตทั่วทั้งเมือง แบบนี้ไม่เท่ากับบอกว่าข้าคือหญิงอสรพิษแห่งเมืองหลวงเหรอ โง่ชะมัด
ไม่ใช่เมื่อคืนข้าให้กุยไปพาคนไป
ก็ใช่นะสิ
เยี่ยมเยียนบัณฑิตทุกคนแต่พวกเขาก็รับสารภาพและเจอหลักฐานการกู่ข่าวทำลายชื่อเสียงของเจ้าก่อนหน้านี้ด้วยข้าจัดหลักฐานมาตลอดคืนกะจะมอบให้ทางการพรุ่งนี้กลุ่มกวีช่างแซะในเมืองหลวงก็ควรหยุดได้แล้ว
อืม อย่างนั้นทำไมพวกเขากลายเป็นใบ้ไปล่ะ
ทำเรื่องชั่วมากไปตอนสารภาพเลยมีเรื่องให้พูดไม่หยุดพูดพูดพูดจนเสียงแหบนะสิ
ฮะ อ๋อ เหรอ
อืมเฮ้ย
อ๋อ
แต่ก็นับได้ว่าเจ้าเสียสละมั้งทำให้ผู้คนทั้งเมืองไม่ถูกกลุ่มกวีช่างแซะมอมเมาเรื่องนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะยายเด็กโง่
อยากคืนเหรอ ท่านอย่านึกว่าทำแบบนี้ข้าจะขอบคุณท่านนะ
อืมใครจะอยากได้กันเฮ้ยแต่ก็ยังปล่อยให้หลิงเจี้ยนซิงหนีไปจนได้
ฮะ หมายความว่ายังไง
เมื่อวานคนของกลุ่มกวีช่างแซะชี้ตัวหลิงเจี้ยนซิงแล้ว
ฮะ
แต่ดันมีคนหนึ่งกระโดดออกมาว่าเขาแอบอ้างชื่อหลิงเจี้ยนซิงทำให้เรื่องใหญ่โต
อืม แพ้รับบาปอีกคนแล้ว หลิงเจี้ยนซิงคนนี้
ไม่เป็นไร
ฮะ
สองวันนี้ข้าค่อยหาทางบีบให้เขาปรากฏตัวจะให้คนที่ให้ร้ายเจ้าลอยนวลไม่ได้เด็ดขาด
อืม ถูกต้อง อือ อืม แปลก
อืม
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 นี่ท่าน ทำไมเดี๋ยวนี้ใส่ใจเรื่องของข้าขนาดนี้นะ
เพราะว่าเจ้าเป็น
อืม
ผู้หญิงตราตั้งระดับสองนะสิจะปล่อยให้คนใส่ร้ายได้ยังไง
อ๋อเหรอ <laughs> ท่านคงไม่ได้ชอบข้านะ
ข้าเนี่ยนะชอบเจ้าชอบกับผีดิอ๋อจริงสิข้ามีธุระกับเจ้าพอดีเมื่อครู่เจ้าไปไหนมา
ช่างข้าไปไรแล้ว ข้าไปเดินดูของ
อ๋อไหนบอกว่ากลุ่มกวีช่างแซะพูดจนเจ้าออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วทำไมถึงออกไปล่ะ
ไปไหนต้องรายงานท่านเหรอ
เจ้า
ท่านมีอะไร
ท่านโห เจ้าหน้าที่ศาลต้าหลี่พกป้ายคำสั่งบุกเข้าจวนโห ข้าน้อยไม่กล้าขัดขวาง
สารต้าลี ฮะ ฮะ คงไม่ใช่เรื่องของกลุ่มกวีช่างแซะลือไปถึงสารต้าลีแล้วนะเร็วแบบนี้เลย
เฮ้ยเรื่องนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับเจ้า
ฮะ
พวกเขาน่าจะพุ่งเป้ามาที่ข้า
พุ่งเป้าไปที่ท่าน